สารรูปมันจะไปทำกับใครได้โอ้ยโดนกูยาวๆอ่ะ
แต่ MKK มันดีนะบอสมันไม่เหงานะมันจะตอนนี้มันเป็นอันดับหนึ่งโลหนึ่งซัมเมอร์แต่มันไม่เหงาเลยอะ
มึงโทรหาแท็กดิกูขอลั่นกับมันหน่อยมันอยู่ไหนวะ
ไอแท็กเหรอ
มันอยู่ในเมืองปะ เดี๋ยวกูบอกมันจังหวะกูเล่นเนี่ยให้มันทำแบบกูอะลั่นเอาต่อดิ จะทำบ้างใช่ไหมมึงโดนก่อนเลยตัวแรกไอ้หวัง ทำให้มันรู้หน่อยว่าเลื้อนของจริงอะเป็นยังไงเลื้อนแบบพวกมึงอะมันเด็กน้อยไอ้เหี้ยเลื้อนแบบไร้สมองอะ เจอกูหน่อย แล้วไม่ต้องห่วงหรอกมึงทำอะไรสัวๆกันอะมึงเล่นช่องโหว่เล่นอะไรกันอะ ไอ้พวกสันดานแก๊งโฮปอะที่ชอบเล่นช่องโหว่เมืองอะ ปัก EMP บนรถบ้างแหละอะไรบ้างเดี๋ยวกูไล่อุดให้หมดมึงอยากทำอะไรมึงทำมา เดี๋ยวกูไล่อุดไอ้เหี้ยมาทำมาไอ้สัตว์ ยิ่งทำยิ่งดีด้วย ผลดีต่อเมืองเลยได้อุดเรื่องโง่ๆสักที อย่างน้อยเลื้อนๆมีคนเลื้อนๆในเมืองก็มีประโยชน์เหมือนกันนะ ไว้คอยอุดช่องโหว่ มีประโยชน์อยู่ <coughs> มันอยู่วะไอ้แท็ก
มันอยู่เหรอบอสวันเนี้ยมันไปแข่งรถกันหรือเปล่าไอ้พวกนั้นอ่ะ
ฮัลโหลไอ้นายรู้ยังไงได้เลยแล้วนะ
รู้แล้ว
โหลดที่มันเล็กป่ะ
เออใช่ใช่นี่ไงไอชี
ฮัลโหล
เลยเมื่อไหร่อ่ะที่เขา
ครับ
มึงจะเอามันต่อป่ะกูถาม
พูดเมื่อกี้น่ะ
ผมตอบไม่ได้พี่อันเนี้ยแต่ผม
วันที่เจ็ดวันที่เจ็ด
นั่นแหละ
ว่ามึงรุ่นเล็กเลยดิตัดสินใจไม่ได้เลยไอ้แท็กอยู่ป่ะ
50 50
อยู่ครับอยู่
มันอยู่ไหนถามมันหน่อยเดี๋ยวไปหามัน
พี่โทรได้ไหมอ่ะ026พี่แท็กอยู่กิจกรรมเหรอพี่026
026ใช่ไหม
ใช่ใช่026ครับ ลองโทรถามดู
ว่าผมไปปรับความร้อนเลยนะวันอันนั้นไปเลยนะ
026เออเดี๋ยวกูลั่นเนี่ยแท็กแป๊บ
รออะไรอ่ะไปดิ
เฮ้ยโน่สวัสดีน้อง เฮ้ยเบอร์ใครเนี่ยเฮียใช่ไหมนี่ กิจกรรมไปเล่นตรงไหนกูไปหามันที่กิจกรรมเลยจบอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวพีเอสก็พีเอสอยู่ว่าพีเอส เขาเล่นกิจกรรมในเมืองเหรอครับไอ้ที่แข่งรถอะครับ ของพี่ก๊อฟอะ
ตรงไหนวะแต่ที่แน่ๆรู้นะคือมันถึงคิวมึงแล้วนะมึงรู้ไหมเนี่ย
อ๋อครับพี่
<laughs> มึงเอาไงอะถึงคิวมึงแล้วอะกูจบปุ๊บถึงคิวมึงนะ มึงลั่นไหม
แต่เดี๋ยวผมบอกให้ แต่น่าจะไม่เกินวันที่9หรอกมั้ง
เย็ดแม่ ไม่เกินวันที่ 9
พีเอสอยู่ว่าพีเอส
ถึงคิวกูแล้ว ไอ้โน่มึงเข้ารอเลยสัตว์เดี๋ยวกูขอลั่นในแท็กแป๊บนึง ขอจัดฉากสตอรี่แป๊บ
ได้
เฮ้ยแข่งรถตรงไหนวะกูจะเข้าไปด่าMKK
ฮัลโหลพี่เกียมมาดิเอามาไหนเนี่ย
วาร์ปเอมาเลยบอสวาร์ปเอมา ใจเย็น แอดวาร์ปเอ
รับเอนะ เนาะ อืม แล้วมันคิดว่ากูไม่มีกุญแจที่อะไรช่างมันหน่อยว่าเราให้คนอื่นเขาคุยเฮีย มึงฝากสารไปหาบอสแท็กด้วยนะหลังกูจบเอาต่อเลยเคปป่ะ
อ๋อได้ครับได้เดี๋ยวบอก
สวยน้องสวยน้องดีมาก <coughs> ถึงคิวกูแล้วแค่นั้นแหละ ไอโน่พร้อมยัง
เอายังอ่ะ
ฮัลโหล KOD พร้อมวันไหนวะ KOD
ครับ
พร้อมเล่นกับ MKK วันไหนครับ
เอาหน้ารอผมกลับไปเนี่ยครับ
ไม่คือเดี๋ยวเนี่ย LK เล่นจบกับ MKK ใช่ไหมแล้วเดี๋ยวที่ไปเด็กอีกรอบต่อไปคิว KOD นะโอเคไหม
โอเคครับได้ครับ
รู้เรื่อง
ได้ครับพร้อมครับ
เดี๋ยวให้มันพักเอาให้มันเหนื่อยเอามันหอบไอ้เหี้ย อย่าให้มันพักไอ้สัตว์ การที่จะเป็นใหญ่ในซัมเมอร์มันต้องงี้แหละน้องมันจะมันออดออดแอดแอดไม่ได้หรอกมันต้องลำบาก มันต้องยากลำบากยากเข็นแสนเข็น กัดฟันสู้ กูก็ชิวๆครับตีพุงครับผม หนึ่งรีบปุ๊บก็พักผ่อนยาวๆแบทฟิลยาวไอ้น้อง
มีใครบ้างเต็มยัง
ว่างสอง
สอง เอาใครบ้างอ่ะ
ขอเก่งๆอ่ะ
ไอ้เก้าไหม
มี ขอมีเก่งกว่ากูอ่ะได้ปะ แค่นั้นเลย
ไอ้เก้านี่ไงตามเลย
บุฟเฟ่ครับเสือไม่พักเจสแม่งยิ่งโชคดีตรงที่แบบมีกิจกรรมมาแทรกให้มันได้หายใจนี่แหละ2 วันเนี่ยถือว่าเป็นดวงของมันเนาะ เออถือว่าเป็นดวงของมัน แต่จริงๆกูว่าเมืองน่าจะเอียงว่ะ ไอ้เหี้ยทำกิจกรรมปัญญาอ่อนอย่างนี้เพื่อให้ MK ได้พักกูว่ายังไงเมืองก็เอียง ดูก็รู้แล้ว ใครดูก็ดูออก <coughs> DMH มันจะตี KOD นะอย่าลืมโอ้โหว่าแม่งโดนเองว่ะกูอยากสารรูปมันละ ถ้ามันยังรวมฟิวชั่นกับโฮปไม่เสร็จอ่ะกูว่าโดน ถ้ายังเป็นเจนอาเดิมอาเดิมอาเอ๋ออยู่อ่ะอาดัมอาเอ๋ออาดึมอาดึมอะไรมันอ่ะโดน
ได้ป่ะบอส
แต่ถ้าโฮปไปรวมอ่ะมีลุ้นอยู่ อะไรวะเสียงดังมาแต่ไกลเลยมึงจะบูทไม่ทำไมวะ
ว่าอย่าง
พูดอะไรครับผมไม่ได้บุญนะ
ปรับเสียงกันมาดิเข้าเกมแล้วน่ะ
มาดิ รั่ว
โง่
อื้อหือกินอะไรอะครับบอส
แหนมกินแหนมมาไอ้เหี้ย กูว่าโอเคโดนอีกโอ้ไม่โดนหรอกครับงานแก้อยู่แล้วครับไม่มีโดนหรอก รอดูเลยครับเดี๋ยว2 วันนี้กูเอาน้องๆไปซ้อมเทรนนิ่งด้วยเอามา
ตีรู้ตีฟ้องสภานะ
ไม่เอาบอสไม่ซ้อม
เรื่องนี้ผมโดน 3-1 เนี่ย พี่ไม่มีกฎข้อไหนช่วยผมหน่อยหรอพี่
<laughs> กูเห็นมันเล่นลี่อ่ะ เห็นมีไอ้ควายตัวหนึ่งสั่งอ่ะบอกว่าอะไรวะ มึงเจอใครมึงยิงให้หมดเลยนะตอนมึงอุ้มอ่ะเฮ้ยไงอ่ะสมพรปากมึงไหมล่ะยิงให้หมดอ่ะ
ไหนวะจอยใครได้มั่งวะ
ก่อนจะยิงก็รอดูก่อนว่าเขายิงสวนมึงไหมเขายิงยางมึงหรือเปล่าไอ้เหี้ยยิงมั่วตัวก็ซวยเนี่ยมึง
กูมีปะวะยูโน่เหมือนกูมีนะ เอ้ยไม่รู้กูมีไอ้เก้าวะ
โง่เองอ่ะ จะโทษว่าเป็นช่องโหว่อะไรปัญญาอ่อน เฮ้ยไม่มีใครออนเลยวะ
มีบอสดูดีๆดิ
อ๋อไอโมมาเจอละ <coughs> ลีน่าเราควรเมมไหมเอาซ้อมสักวันสองวันไหมเอามาเอาไหม
ไม่ซ้อมมาบอสไม่เอา
เดี๋ยวไม่ลุ้นเนี่ย
ใช่ครับไอ้เก้าไม่ขึ้นอ่ะเก้า
หน้างานเลยดีกว่า
แป๊บนึงกูกำลังเข้า ช้าก่อน
หน้างานดิงั้นน่ะลั่นดิ
ชนะไปก็ยืนเหงาครับบอสชนะไปมันไม่
ถูกต้องครับผม ได้อะไรชนะได้แบบได้อะไรวะ ได้เปื่อย
แต่แปลกนะ MKK เนี่ยไม่เปื่อยงง
สตรีมเยอะมันเลื้อนเองอ่ะ
ไอโน่อะ
แล้วเดี๋ยวกูกระทืบแก๊งเมียแม่งด้วยเดี๋ยวรอก่อนรอแม่งด้วย
ไอโน่ไอ
อ๋อแม่งอกแตกตายอ่ะ
ไม่เห็นชื่อเลยเรา
เดี๋ยวกูแวะด้วย
ไปมังกร
อาจารย์
ดีไง ล้าน มาจาก30อะ มอกอะรถผมลดเหลือ15มาแคสให้มันรู้ไปว่ะ